ยืนตั้งนานแล้วไม่มีแท็กซี่คันไหนจอดเลย เอาไงดีนะ อ่ะมีจอดคันหนึ่งแล้ว ไปสยามค่ะ
รับทราบครับเจ๊
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บุ๊กนายมาทำอะไรเนี่ย
แหมแหมช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยมาหารายได้พิเศษน่ะ
ขับแท็กซี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่แท็กซี่ธรรมดาสักหน่อยนี่คือแท็กซี่แบบ service ครับผม
คนละประเด็นแล้ว
บริการแรกของเราจะมีแจกของสมนาคุณให้ทุกท่านนะครับ
เอ๊ะ จริงเหรอ ดีจัง
ถุง ketchup แต่ และทิชชู่แจกของ ครับ
จะเอาไปทำไมเนี่ย
บริการที่สองมีเครื่องเล่นเกมให้ลูกค้าเล่นจะได้ผ่อนคลายไปในตัวนะครับ
ใครก็ใช้เอาเครื่องเล่นเกมมาเล่นบนรถเนี่ย
เรามีหนังสือการ์ตูนให้อ่านด้วยนะครับ
เมารถตายพอดี
งั้นลองดูบริการที่สามนะครับให้ลูกค้าเลือกฟังเพลงได้อย่างอิสระครับ
เฮ้ยคราวนี้เขายังชั่วหน่อย ไม่ดูบ้าบอเหมือนเมื่อกี้
แต่วันนี้ผมลืมหยิบแผ่นเพลงมาจากบ้านงั้นเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังเองเรียงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ
โอ๊ยตาบ้านี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วนายก็กำลังขับรถอยู่นี่
อ๋อถึงที่หมายแล้วครับค่าบริการรวมทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาทจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตก็ได้นะครับ
มันจะแพงเกินไปละ แล้วนายก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะเฮ้ย